Give it to me like.
พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันเลยนะคะ วันนี้พลอยใสกลับมาพร้อมกับรถเข้าใหม่1คันนะคะ สวยๆเลยสีดำนะคะ เป็นรถที่ใครๆหลายคนนะคะ ชอบแล้วก็นิยมมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Isuzu Dmax นะคะ 1.9Z DVD ปี 2017 เป็น 4 ประตูนะคะ เกียร์แมนนวล ไมล์วิ่งไป 135,000 โลนะคะมันคันนี้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวไมล์น้อยนะคะ ใช้งานไปค่อนข้างที่จะน้อยเลย แล้วก็ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักหรือชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ส่วนราคานะคะยังไม่เข้ามานะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจอดบริษัทต้องรอราคาจากบอสก่อน เดี๋ยวพลอยใสจะมาอัปเดตราคาไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะละแวกนี้นะคะ เสรีไทยมีนบุรีนะคะ สามารถเข้ามาได้เลย เพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเนาะโอเค ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวพลอยใสพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไปดูรายละเอียดรอบคันกันเลย สำหรับคันนี้นะคะ รถยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดหรือทำสปาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ วันนี้พลอยใสไม่ได้ใส่ไมค์ขออนุญาตด้วย ถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรรบกวนนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะคะ เป็นหวัด <coughs> ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ2เส้นแบบนี้เลย แล้วก็จะตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu นะคะ ที่เป็นไทเทตรงกลางแบบนี้สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนจอจานงองู1652ชลบุรีนะคะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้เนาะส่วนตัวการระบายความร้อนด้านล่างนะคะ ตัวระบายความร้อนก็จะเป็นสีดำกันชนด้านล่างสีดำมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วสวยๆแบบนี้ได้ไฟ Daytime Running Light มาด้วยนะคะ สวยๆเลย ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ สภาพหลอดไฟเดิมๆไม่แตกไม่ร้าว ต่อมาด้านล่างนะคะ เขาติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว ครอบด้วยโครเมียมสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกติ ผิวพรรณด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยรักยิ้ม ไม่มีรอยแก้มบุ๋มนะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ แล้วที่สำคัญเรารับประกันโครงสร้างแท้เดิมให้นะคะ โครงสร้างแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ รถไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อทางเรารับประกันให้ได้เลยสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อรถกับเราได้เนาะ มาดูต่อในส่วนของตัวแม็กกันเลยนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นแม็กเดิมแท้ของ Isuzu ตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นสกรู6รู มาพร้อมกับตัวฝาครอบเบรกสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ส่วนตัวยางนะคะ ก็จะได้เป็นยางดันลอปปี 2019 สัปดาห์ที่ 32 แบบนี้เลยนะคะ สภาพของซุ้มล้อนะคะ ภายในโครงสร้างแท้เดิมนะคะ มาดูต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดข้างติดตั้งมาให้แล้วนะคะ เป็นตัวยกสูง มีในส่วนของตัวสัญลักษณ์รุ่นนะคะ Hilux Highlander นะคะ Hilux พูดผิด Highlander แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นมีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกเลยนะคะ ตรงนี้ คันนี้นะคะติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ เป็นของ All New D-Max ตรงรุ่นเลย ส่วนกระจกรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ ไม่แตกไม่เปลี่ยนไม่ร้าว คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้ามจับประตูนะคะ ก็จะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ ด้านบนมีชุดตกแต่งหลังคามาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย มาดูด้านท้ายกันเลยนะคะ ถัดมานะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดหลัง แล้วก็กล้องถอย1ตัวนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นฉลอง 60 ปีของ Isuzu เลยนะคะ ราคาเดี๋ยวพลอยใสจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง ตัวเครื่องนะคะ ก็จะเป็นรุ่น ZDDI ส่วนกล้องถอยนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ช่วยในส่วนเวลาเราใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ส่วนแม็กไลเนอร์นะคะ ค่อนข้างที่จะใหม่สะอาด เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมไม่เคยบรรทุกหนักมา เนาะ ใครที่อยากได้รถไปทำมาหากินนะคะ ไว้ใช้ประกอบการอาชีพนะคะ หรือว่าจะใช้เองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง ส่วนฟังก์ชันนะคะ ก็ให้มาเยอะพอสมควรเลย ภายในนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับกุญแจนะคะ เดี๋ยวพลอยใส่จะสตาร์ทให้ดูเลย นี่เลยนะคะ
หรืออะไรเงี้ยบางทีอาจจะ 3-5 ปี
แอร์เย็นมาก
5 ปี 7 ปีก็มีเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ เบาเสียงก่อนนะ
แล้วแต่ว่ากำลังไฟอะไรยังไงเป็นยังไงบ้าง
ใช่
แต่เรื่องที่จะมาเล่าเนี่ย
เสียงค่อนข้างที่จะดังนิดนึง ขออนุญาตนะคะ เบา แอร์สักครู่ นี่เลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ นี่เลยไมล์อยู่ที่ 135,000 โลนะคะ 722 เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าไมล์ของเราแท้เดิม ตัวนี้นะคะ ติดวัดบูทมาให้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้ไม่ต้องไปติดเพิ่มหลายพันอยู่นะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบ multifunction ให้แล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถ control จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดเสียงรับโทรศัพท์ หรือว่าเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ สามารถ control ตรงนี้ได้เลย ต่อมานะคะ ตรงกลางก็จะมีในส่วนของหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย ส่วนระบบแอร์นะคะ เป็นระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ แค่เราหมุนต้องการที่จะหมุนแบบไหนเราสามารถหมุนได้เลย ใช้งานง่ายนะคะ ค่อนข้างที่จะทนเลยนะคะ ถ้าแอร์แบบนี้ ส่วนเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ manual 6 speed แบบนี้นะคะ จะได้เป็นเกียร์แบบ <coughs> ถุงคลุมแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของเกียร์ถุงคลุมนะคะ เขาจะกันสิ่งสกปรกนะคะ เข้าไปในส่วนของฐานเกียร์โซนเกียร์ได้ดีเลย ส่วนคอนโซลด้านบนนะคะ ใหม่สะอาดนะคะ ไม่มีรอยนะคะ นี่เลย มีที่เก็บแว่นให้ด้วยนะคะ สามารถเก็บแว่นได้เลย แล้วก็ดวงไฟใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ ส่วนตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะใหม่มากไม่ขาดไม่ช้ำถึงจะขาดนะคะ เราก็ทำให้ใหม่หมดอยู่แล้วเนาะภายในค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนั่งได้สบายเลยนะคะเหยียด ขาได้สบายๆเลย ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะคะ แล้วก็กว้างมากๆเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว ด้านหลังกัน เปิดมาข้างหลังนะคะ นี่เลยเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีขาดไม่มีช้ำ สภาพดีๆเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ แล้วก็มีที่เกี่ยวของให้ ส่วน ตรงกลางนะคะจะมีคอนโซลนะคะ สามารถดึงลงมาได้เลยนะคะ ว่าพักแขนหรือว่าจะเอาอะไรขึ้นมาทานบนรถก็ได้นะคะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้รถกระบะ4ประตูนะคะ ใหม่น้อยๆนะคะ สภาพดีๆ ราคาถูกๆ ประหยัดเนาะยุคนี้ต้องประหยัดนิดนึง <laughs> นี่เลยนะคะคันนี้นะคะ รอบๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าใครถูกใจนะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยใส่มาแปะราคาไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใส่ได้เลยออกได้ทุกอาชีพนะคะ เงินเดือน 26,000 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลยคันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 นะคะ รถปีใหม่อยู่ยังไม่ถือว่าเป็นปีเก่านะคะ ค่อนข้างที่จะสมรรถภาพการใช้งานเนี่ยยังไปได้อยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำสปาอะไรให้ใหม่หมดเลยนะคะ ล้างขัดสีดูดฝุ่นทำความสะอาดสปารถนะคะ ขัดเคลือบเงาเคลือบสีให้ทุกอย่างนะคะ ดูแลในส่วนของของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะพลอยใสไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้ทำให้ฟรีพรบภาษีเราต่อให้ฟรีนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ 081-156-4065 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ